ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ตอน จริงหรือ อึหลวงปู่ให้โชค คุณลุงบุญช่วยก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่สวงมาก่อนเลย แต่กลับได้รับความช่วยเหลือจากหลวงปู่อย่างไม่น่าเชื่อ หรือว่านี่ เป็นเพราะบุญสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันมา อย่างที่ใครๆพูดกันว่า คนเรา หากไม่มีบุญสัมพันธ์กันแล้วยังไงก็ไม่มีทางได้เจอกัน หากแต่มีบุญสัมพันธ์กันแล้ว ต่อให้อยู่ไกลแค่ไหน สักวันหนึ่งก็จะต้องได้มาเจอกัน ในแต่ละครั้งเราจะเห็นได้ว่า หลวงปู่สวงจะไปช่วยลูกหลานด้วยวิธีที่ไม่เหมือนกัน แต่จุดประสงค์ของท่านมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือ ช่วยให้ลูกหลานได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่โรคภัยไข้เจ็บ และคุณลุงบุญช่วยก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่หลวงปู่ไปให้เห็น ทั้งที่ไม่เคยรู้จักพบเจอกันมาก่อนเลย เรามารับฟังคุณลุงบุญช่วย เล่าถึงเรื่องราวที่ได้พบเจอกับหลวงปู่สวงกันเลยครับ
ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อผมอริชัยจากช่องท่องตำนานไปกับอริชัยนะครับ
อ๋อคุณอริชัยแล้วครับ
<laughs> ครับผม
อ่า
เอ่อ
เออผมโทรไปหาอ่าคนชื่อนิพาเนาะที่ว่าแฟนเขาตาเสีย
ครับผม ครับผม
ขอเบอร์เขาแน่ว่างั้น <laughs> จะเล่าเรื่องอ่า
ครับผม <laughs> คุณลุงอยู่ที่ระยองเหรอฮะ
ใช่ครับผม
เราทำอะไรอยู่ที่ระยองครับ
เป็นอ่ารปภอยู่ซีพีครับ
อ๋อ อยู่บริษัทอะไรนะฮะ
บริษัทเอ่อของซีพีเขาน่ะ
อ๋อครับ
ขายกุ้งอ่ะ
อืม เราขายกุ้งครับผม
ครับผม
แล้วแล้ว รู้จักกับหลวงปู่ยังไงอะไรที่ทำให้รู้จักกับหลวงปู่ฮะ
อ๋อเขา มีคนก็ให้เหรียญมาเหรียญหลวงปู่สวงแต่ผมไม่รู้หรอกว่าแกดัง
นานหรือยังฮะ
ก็ประมาณสามปีแล้ว
อ๋อ สามปีแล้ว ฮะ
ครับผม
ครับเป็นเหรียญเป็นเป็นเหรียญอะไรฮะ
แต่ก็เจอ เหรียญเทวดา เล่นเล่นดินรุ่นหนึ่งอ่ะ
อ๋อ คือเหรียญอันเนี้ยมันปลอมเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่ก็ให้มาผมก็ไม่รู้
ใช่แต่ว่า คือถ้าขึ้นอยู่กับเราศรัทธาถ้าเราศรัทธาก็โอเคนะ ผมว่านะมันไม่จำเป็นต้องมามาแท้มาปลอม
ใช่ครับ
อืมถ้าเราศรัทธาหลวงปู่
ครับ
คุ้มครองหมดอ่ะ เออคุณลุงคุณลุงที่ได้เจออภินิหารจากครั้งแรกที่ไหนนะฮะ
ที่อยู่หน้าบ้านเลยครับ
หน้าบ้านเลยเหรอฮะ
แกเดิน ครับผมแกเดินมาตอนเย็นเนาะตอนเย็นตะวันไม่มีแล้ว
อืม
แล้วแล้วผมมาดูคลิปอีกวันหนึ่ง ดูคลิปอ่ะ ผมเหมือนเหมือนคนนี้เลยที่เดินผ่านหน้าบ้านเนาะแต่ผมก็ไม่รู้นะไม่เคยเห็นน่ะ
อ่า
ครับผม
อืมแล้วครองจีวรยังไงที่เห็นตอนแรกอะฮะ
เขาใส่ ชุดขาวมา
ชุดขาวเลยเหรอมีจีวรไหม
ไม่ไม่ก็เดินถอดเสื้อ
อ๋อ อืม
ช่วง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 เกเอวก็ใส่ผ้าที่ขาวมา
อืม
ผมก็ไม่รู้นะเอ๊ะ มันมีคนเดินผ่านเดินไปทุกวันน่ะแต่ผมก็ไม่รู้ครับ
ครับ
สังเกตตรงผ้าขาว
ครับ
ครับ แล้วผมก็มาดูคลิปหน้าตาเหมือนกันเลย
เหรอ
เพิ่งเพิ่งมาดูในคลิปครับผม
อืม
ก็มันน่าเชื่อนะ
ครับ
ก็อยากจะช่วยอะไรผมผมก็ไม่รู้นะ
ครับ แล้วเราทำยังไงถึงถึงได้เหรียญมาล่ะฮะหรือไง
ครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งคน ประมาณห้าสิบแล้ว
ครับ
เขาเขาอยากได้หลวงพ่อโสธรพอดีผมผมมีเนาะหลวงพ่อโสธร
ครับ
แล้วผมก็เขาเอาในคอเขาเอามาแลกให้ผมแต่ผมก็เอาหลวงพ่อโสธรใส่คอแทนเขาไป
เหรอ อืม
ไม่รู้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะ
เหรอ
พอพออยู่ได้ป่ะ เพิ่งเพิ่งมาดูคลิปได้ไม่กี่เดือนนี่เองคลิปพี่อูนะ
เหรอ ครับผม
อ่า ดูไปดูมาหลวงปู่เขาดังเหรอผม
อืม
ผมก็แลกพระเขาบ่อยนะ
ครับ
แลกคนนู้นแลกคนนี้ แต่พระนี่มาอยู่สามสามปีกว่าแล้วแต่ว่าท่านไม่ไปอ่ะท่านอยู่เฉยเลย
<laughs> อืม
ก็แลกกันไปแลกกันมาเนี่ยท่านไม่ไปเออ
อืม อืม
ผมว่าแปลกใจนะเขาอภินิหารนะแบบเนี้ย ครับผม
อ๋อเราห้อยคออยู่
สอบพระมาเยอะ
เราห้อยคออยู่ตลอดเหรอฮะหรือไง
ใช่ครับเอาไปใส่กรอบ
อืม
ใส่ใส่ กรอบสีขาวใสอะเนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็ห้อยคออยู่ทุกวันเลย
อ๋ออ่ะแล้ว
ก่อนออกบ้านก็ท่องท่องนโมของเขาเนี่ย
อืม ครับแล้วทำไมทำไมถึงว่าเออแลกเปลี่ยนเข้าอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยหมายความว่าไงฮะ
ครับ เพื่อ เช่าพระมาก็แลกเปลี่ยนกันก็เพื่อนนี่นะ
อืมเออแล้วทำไมหลวงปู่องค์นี้ถึงไม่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 ได้แลกอะไรกับใคร
อ่า เขาก็ไม่ได้ออกมาเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไรผมถึงว่าไม่หยิบหลวงปู่ออกมา
อืม
ทั้งๆที่ว่าหลวงปู่ ผมเอาไปวางไว้โต๊ะหมู่บูชานะ
อ่าฮะ
แกก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยจะทำอะไรไม่รู้ทำไมถึงไม่หยิบออกมา
อืม
ครับ ผมก็สงสัยอยู่เอ๊ะหยิบมาตั้งหลายองค์ทำไมหลวงปู่ไม่เคยหยิบมาสักที
อืม อืม
ใช่แล้วมาดูคลิปแล้วดูในคลิปว่าโอ้โหว่ะ นี่เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วผมจะได้แย่เลยเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
ถึงว่าผมไม่รู้อ่ะเออเหมือนอภินิหารของปู่อ่ะเนาะ
เออ อื
เขาอยากจะอยู่กับผมแล้วมั้ง
ม ใช่ถ้ามาให้เห็นนี่ก็แสดงว่าต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ
ใช่แหละใช่แหละ
อืม
ใช่ใช่ที่บ้านผมมีพระเยอะด้วยไง
แล้วยิ่ง ใช่ยิ่งไปเจอคลิป
ครับ
ก็เป็นคล้ายๆองค์เดียวกันเลยที่เราเห็นเมื่อวานนี้นั่นนะใช่เลยครับ
ใช่ใช่คล้ายๆกันเลย
อืม
เพิ่งมาดูคลิปเจอ แล้วนึกได้ก็คิดไปคิดไปอย่างงู้นอย่างนี้นะคิดว่าโอ้ ใช้ปู่มาหาแล้วล่ะ แต่ผมก็ไม่ได้ทักเขานะเพราะเขาเดินของเขาไป
อืม อืม
<laughs> ก็แปลกเหมือนกัน
อืม
แต่แต่ผมก็เคยถูกเลขกับเขานะกระปูเนี่ย
เหรอ
ครับเคยถูกอยู่ สามตัวนะ สามตัวร้อยอ่ะ
เออ <laughs> เออ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ไกลผมอ่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปที่
วัดไพรเหรอ
ที่ปทุมเนาะ
อ๋อปทุมเอออ่ะถ้าเรา
ไป ไปที่ปทุมก่อน
อ๋อระยองแล้วระยองก็อย่างใกล้ปทุมใช่ไหม
ไปไปไปกลับได้ยังไงถ้าไปศรีสะเกษไปกลับไม่ได้
ใช่ใช่
ไกล
อืม
แล้วคอยคอยมีตังค์ตั้งหน่อยก็ไปขอขมาปู่แล้วขอพรปู่
อืม ใช่ใช่ไปยังไงก็ต้องต้องทำขันธ์ห้าไปไหว้ปู่นะ
ใช่ครับใช่ที่บ้านผมก็ทำครับเนี่ย
อืม อืมดีดี
มีมีผ้าขาวมีพาน
แล้ว อืมแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิปู่ชอบ
ครับผม ใช่ใช่
อืม
ผมว่าท่องทุกวันเนี่ยท่องก่อนออกบ้าน
เออ ครับ
ครับก่อนก่อนนอนก็ตั้งนะโมสามจบ
อืม
แล้วก็ท่องมนต์ของหลวงปู่เขา
อืม
บางทีก็บางทีก็มีเหนื่อยก็กลับไปก็นอนเลยก็มี
อืม <laughs>
บางที บางทีว่ามันเหนื่อยเนาะเหนื่อยแล้วก็โอ้เพลีย
ครับ
อืมแต่ก็บอกของปู่ไปนะบอกในใจว่าปู่วันนี้ลูกหลานเพลียนะว่างั้น
อืม อืม
ขอขอไม่สวดนะขอตั้งนะโมสามจบมาขอหลับไปแล้ว
<laughs> แล้วจากวันนั้นที่ว่าที่ว่าเห็นหลวงปู่แล้วยังยังมีอภินิหารอะไรอีกไหมที่แปลก
มีมาอยู่สองสามครั้งเขามาเข้าฝัน
ๆเหรอ
ปู่ ครับ
อืม
เขามาเข้าฝันมานั่งทับก็มีบางที
มานั่งมานั่งไงฮะ
นั่งทับตัวผม
อ๋อมานั่งทับเลยปู่ชอบหยอกเล่นนะเนี่ย <laughs> เออ
สงสัยแหละ
เออนั่งทับเฉยเลย
เขานั่งทับผมก็บอกปู่โอ้หนักปู่หนัก
เออ เออ
ผมก็หยอกเล่นเขาไปเนาะ
ครับ
เขาก็นั่งเอาเอาเอาก้นของเขาไปนั่งอยู่กับดิน
อืม
ก็ปู่ชอบอยู่กับดินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออแล้วก็เอาขาของเขามาพาดท้องผมอีกทีนึง
อืม
<laughs> ก็หยอกเล่นยังไงเนาะ
<laughs> เออ
แต่ก็ไม่ได้พูดนะไม่ได้ถามไม่อะไร
ครับ อืม
แต่ดูในคลิปก็ในฝันเหมือนกันเลยปู่
อืม
ไปเจอปาฏิหาริย์หลายๆอย่างนะ
มีอะไรอีกที่ว่าอภินิหารของปู่ที่ปู่มาหยอก
ปู่ก็ในฝันปู่เขาใส่ผ้าเหลืองเนาะ
ครับ
แต่ก็มันนอนอยู่หน้าบ้านผมอะ
อืม
นอนแต่ผมเดินลงไปหาปู่ผมไปเห็นไอ้มันเป็นเหมือนก้อนหินเนาะ
อืม
ไม่รู้ปู่เขามาอึไว้ตอนไหนอ่ะ
เหรอ
ครับ
อืม
ผมไปหยิบพอไปหยิบหยิบแล้วมีความรู้สึกอย่างนั้นทันทีเลยอ่ะ ว่าว่านี่อึของปู่นะเอาไปไว้บูชาแต่ปู่ก็ไม่ได้บอกนะแต่ความคิดผมผมผมไปเองอ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมใช่
เออ ผมก็ขอปู่ว่าปู่ ผมขอเอาไว้บูชานะปู่ก็ลองเออก็
อืม อืม ฮะปู่บอกเออเหรออืม
คิดว่าเออก็
อืม
เออผมก็เอาใส่ถุงแล้วไว้บนหิ้ง
อืม
พอออกมาจริงอ้าวปู่ไปแล้ว
เออ อืม
ปู่ก็มายังไงมาเดียวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมมีโอกาสแล้วผมก็จะไปวัดไผ่เหมือนกันนะ
เหรอดีดี
ครับ
เออ
ไปกราบที่ลอดใต้โลงของปู่ด้วยเนาะ
อืมอืมอืม
อืมจะได้ฟาดเคราะห์ฟาดอะไรกันไป
เออ แต่ว่าถ้าหากว่าฝันมันจะเจออึปู่นี้ต้องมีโชคดีนะ
อืม ก็นะผมผมฝันว่าได้อึปู่เนี่ย
อืม
แล้วพออยู่อีกครึ่งเดือนนี่มั้งวันที่สิบหกอะผมถูกหวยอ่ะห้าหมื่นนะ
เออเห็นไหมเห็นไหมถ้าหากว่าจะหยิบอึปู่ได้นั้นมีโชคแน่นอนเลย
ใช่ใช่ผมยังไว้บนหิ้งเลยแต่นั่นในฝันนะ
อืม ครับ
<laughs> ครับแต่ว่าผมคิดว่ามันของจริงเนาะ
อืม ใช่ใช่
ก็คิดถึงปู่อยู่ตลอด
ใช่ แล้วอึอึปู่ของจริงนี่หอมมากเลยนะ
ครับ นะเอออันนี้ปู่ไม่หนักนะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะแต่ว่าปู่ของปู่เบามากเลยอ่ะ
ใช่ เบาคือของผมมีไง
ครับ ถามถามสักหน่อยได้ไหม
ครับผม
มีมีมีรูปรูปหลวงปู่มั้งไหมรูปเอ่อ รูปภาพ
เอ่อรูปภาพ มีมีรูปภาพมี
ส่งมาให้ผมสักใบได้ไหม
อ๋อได้เลยได้เลยแต่คราวนี้ผมจะดูก่อนว่า
เดี๋ยวผม
จะดูก่อนว่ามันมันรู้สึกว่ามันจะเป็นรูปใหญ่คราวนี้ว่ามันจะเหลือไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ หลวงปู่สวงได้เมตตากรุณาลูกหลาน ช่วยเหลือลูกศิษย์และสหธรรมิกที่ตกทุกข์ได้ยาก จนเป็นที่รักและศรัทธาของผู้คนมากมาย จนทำให้ทุกคน ได้มีรอยยิ้มอย่างมีความสุข แม้หลวงปู่จะได้ละสังขารไปแล้ว แต่ภาพของท่านที่ยิ้มอย่างมีความสุข ถือเป็นรอยยิ้มที่ทำให้ลูกหลานมีความสุขไปด้วย เมื่อได้เห็นภาพหลวงปู่สวง ดังนั้น รอยยิ้มแห่งความสุข คือรอยยิ้มที่หลวงปู่ยิ้มให้ลูกหลานทุกคน แม้แต่ลูกหลานที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถือว่าเป็นรอยยิ้มแห่งกำลังใจ เป็นรอยยิ้มอวยพร เป็นรอยยิ้มแห่งความสมหวังโชคดีร่ำรวย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ